ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ มีคำถามหนึ่งเนาะที่มีคนถามเข้ามาแล้วผมชอบมากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะขัดกับความเชื่อของใครหลายๆคนเยอะพอสมควร แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นว่า มันจำเป็นจะต้องพูดนะครับ ก็คือเรื่องของการเป็นนักลงทุนกับการอ่านหนังสือ หลายคนเนี่ยบอกอย่างนี้ว่าการเป็นนักลงทุนที่ดีนะ ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆ ซึ่ง ผมว่าถูกแค่ครึ่งเดียว เออ อย่างนี้ผมบอกว่าการเป็นนักลงทุนที่ดีอ่ะควรจะชอบอ่าน อ่า นี่สำคัญต้องอ่านครับ ไม่ว่าคุณจะอ่านการลงทุนพื้นฐาน อ่านหุ้น อ่านข่าว อ่านหนังสือ มันคือการอ่านหมด แต่ถ้าไปฟิกซ์ว่าเป็นการอ่านหนังสือ ผมว่าไม่ถูกต้องมากนัก อ่า อย่างนี้นะครับ มีรุ่นพี่ที่ผมสนิทมากคนหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่เก่งมากนะฮะ น้องลงทุนเก่งมากนะครับ ก็ลงทุนได้ผลตอบแทนอย่างดีเยี่ยมนะครับ ปีนึงเยอะนะ เยอะกว่าผมเอาง่ายๆเก่งกว่าผมอะแต่เขาไม่อ่านหนังสือเยอะเลยครับ ถ้าไปเอาหนังสือหุ้นที่ดังๆในท้องตลาดนะมานั่งกางดูเนี่ยเขาอ่านไม่เยอะหรอกครับ เขาอ่านแค่เล่มในตำนานส่วนใหญ่ก็เช่นแบบอ่า Invest เอ่อ The Intelligent Investor นะครับ One Up on Wall Street นะครับเอ่อ Common Stock and Uncommon Profit นะครับ รวมไปถึงหนังสือกลุ่มที่พี่เว็บ เอ่อพรชัยแปลอะไรเงี้ยนะครับ ที่เขาจะอ่านแต่ไม่ได้อ่านทุกเล่มนะ คือผมจะค่อนข้างอ่านดะนะ ผมอ่านหนังสือหุ้นนี่น่าจะเกิน ห้าสิบ หรืออาจจะถึงร้อยแล้วนะฮะที่แปลไทยหรือใครเขียนบางทีผมก็อ่านไปเรื่อยเปื่อยอ่านเป็นงานอดิเรกคือต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะ ทุกวันนี้ก็ยังอ่านนิยายอ่านประวัติศาสตร์เป็นผมเป็นนักเขียนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอ่านเป็นอาชีพอะผมต้องเอาอัพแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ input material ไปใช้ในการทำงานเนอะอย่างประวัติศาสตร์ผมอ่านเยอะเพราะว่าบางทีเราเขียนนิยายพีเรียดเราต้องใช้งานเนอะแต่มาเป็นพอมาเป็นการลงทุนเนี่ยผมก็จะ confirm อีกครั้งว่า จริงๆแล้วการอ่านหนังสือไม่ใช่ the best important ในการลงทุน เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างเนอะเพราะว่าหนึ่งเลยผมบอกว่าสิ่งสำคัญคือการอ่านหุ้น อันนี้ต้องอ่านจริงๆ เช่นชอบหุ้นนี้ไปอ่านหุ้นนี้ศึกษาโดยละเอียดทำธุรกิจอะไรงบการเงินเป็นยังไง อันนี้สำคัญกว่าการอ่านหนังสือหุ้นมากๆ คือคุณอ่านหนังสือหุ้นคุณจะได้ทฤษฎีที่เอาไปใช้ แต่มันต้องมีองค์ความรู้หรือต้องมีหุ้นให้ศึกษาด้วย ดังนั้นถ้าไปอ่านแต่ทฤษฎีอย่างเดียวไม่อ่านหุ้นมันก็ลงทุนไม่ได้ เออ เพราะว่าบางทีเนี่ยรุ่นพี่เขาบอกว่าจริงๆอ่านไปสักสิบเล่มมันก็ค่อนข้างซ้ำๆกันแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ใหม่มากไม่ได้ว้าวมาก เราก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสต้องอ่านหนังสือหุ้นทุกเล่มก็ได้อ่านแค่เข้าใจหลักการ แล้วที่เหลือก็ไปลุยในตลาดเนอะและสิ่งที่สำคัญกว่าคือการอ่านหุ้นครับไปอ่านหุ้นตัวตัวนั้นเลยว่าเอ้ยชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนทำธุรกิจอะไรรายได้เป็นยังไงงบเป็นยังไงเอออ่านบทวิเคราะห์แบบนี้สำคัญมากและสำคัญจริงๆเนาะสำคัญกว่าการอ่านหนังสือหุ้นเยอะนะครับรวมไปถึงอีกอันนึงที่สำคัญมากเหมือนกันคือการอ่านความรู้ บทวิเคราะห์หรือว่าบทความความรู้ต่างๆที่มันส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์นะครับเพราะว่าพูดอย่างนี้เนอะว่า ทุกวันนี้องค์ความรู้ต่างๆเกิดขึ้นไวมากนะครับเกิดขึ้นไวมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงไวมากเนอะอย่างเอาความรู้เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือ เอ ไอ อ่ะเรารออ่านแบบเป็นหนังสือภาษาไทยไม่ได้อ่ะมันช้ามากหนึ่งคือกว่าจะรวมเป็นหนังสือก็ช้าแล้วกว่าจะแปลเป็นไทยก็ช้าอีกนะครับวิธีแก้คือหนึ่งคืออ่านเป็นบทความเป็นเรื่องๆไปเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นไปอ่านในเว็บไซต์ที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับหรือว่าไปอ่านในในเว็บเว็บบอร์ดรวบรวมความรู้ก็ได้อย่าง Seeking Alpha อะไรเงี้ยเสียค่าสมาชิกหรือว่า Bloomberg อะไรพวกเนี้ยที่มันมีความรู้พวกนี้หรือว่าเราอ่านเจาะเป็นเรื่องไปเลยสงสัยอะไรก็ไปอ่านเรื่องนั้นนะครับได้นะครับพวกนี้สำคัญมากอย่างเช่นเราสนใจเรื่อง เอ ไอ อย่างเงี้ยเราจะมาลองหนังสือหุ้น เอ่อ เอ ไอ กับการลงทุนมันโอ้โหกี่กี่สิบปีกว่าจะออกใช่ไหมแล้วจะออกมาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องไปอ่านเนื้อของมันจริงๆเลยนะครับหรือว่า สนใจเรื่อง business โรงพยาบาลมากช่วงนี้โควิดระบาดเอาโรงพยาบาลอาจจะช้าไปสนใจเรื่อง business วัคซีนมากนะครับหนึ่งเราอาจจะไปอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือ Business Analysis ในกลุ่มที่เป็น Healthcare ตรงๆเลยก็ได้อย่างเช่นที่ผมอ่านก็มีนะสำหรับวิเคราะห์หุ้นกลุ่มยาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนั้นเราต้องไปอ่านเจาะทีละเรื่องเลยครับเช่นสมมุติเราบอกว่าเราไปศึกษามาแล้วว่าตัวเราไปอ่านบทความพื้นฐานมารู้ว่าซิโนแวคเป็นเชื้อตายอ่าอย่างไฟเซอร์อย่างอย่างตัว อย่างตัว แอสตราเซเนกา เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาต่อว่าเฮ้ยแล้วไอ้พวกนี้เอามาทำยาเอามาทำวัคซีนมันให้ผลต่างกันยังไงนะหรือว่าเราจะวิเคราะห์เรื่องวัคซีนที่จะเข้าไทยเนี่ยแล้วมีการพูดถึงว่าเอ้ย ซีโนแวคไม่มีเฟสสามอย่างเงี้ยเขาพูดออกมาเราก็ต้องไปอ่านต่อว่าเฮ้ยแล้วไอ้การทดลองเฟสสามมันคืออะไรสำคัญแค่ไหนในการออกยามาหนึ่งตัวซึ่งแน่นอนว่าพอเราจะไปอ่านเรื่องไอ้เรื่องราวเฉพาะที่มันเจาะลึกลงไปแบบเนี้ยมันไม่มีในหนังสือหุ้นเล่มไหนหรอกเพราะว่า เนื้อหาการลงทุนมันกว้างเป็นทะเลอ่ะคุณจะสนใจเรื่องนี้มันไม่ได้มีหนังสือทุกเล่มที่จะสอนคุณทุกอุตสาหกรรมโดยละเอียดนะครับ สุดท้ายเราต้องไปอ่านเจาะเรื่องนั้นๆโดยตรงเลยนะครับเช่นเราบอกว่าโอ้โหไฟเซอร์มาขนาดนี้แล้วเราบอกว่า แอสตราเซเนกา ถูกแบนในประเทศฝั่งยุโรปไปแล้วเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะไม่จะได้รับการปฏิเสธนะครับ หรือว่าฝั่งซีโนแวคฝั่งอะไรพวกนี้ที่ยังไม่มีเฟสสามก็ใช้รับรองในฝั่งยุโรปฝั่งตะวันตกไม่ได้เราบอกว่า ตัวของไฟเซอร์นี่มามาเราก็ไปอ่านธุรกิจไฟเซอร์เราก็ต้องไปอ่านศึกษาเลยครับว่าวัคซีนมันทำยังไงอ่าก๊อปปี้ได้ไหมอ่ามีการขายยังไงอะไรบ้างเราลองไปอ่านบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์อุตสาหกรรมบทวิเคราะห์ธุรกิจรวมไปถึงหา factor ให้เจอว่าอะไรคือสิ่งสำคัญอะไรไม่ใช่สิ่งสำคัญในการลงทุนนี้เช่นไปดู capacity การผลิตการจำหน่ายจ่ายแจกอันนี้เขาหวังผลกำไรไหมนะครับหรือว่ามีขั้นตอนการทำธุรกิจยังไงบ้างแล้วเขาแตกต่างจากบริษัทอื่นอย่างไรแล้วทุกวันนี้ไฟเซอร์เนี่ยนอกจากตัววัคซีนที่เขาออกมาใหม่เนี่ยเขามียาอะไรบ้างนะแล้วยาแต่ละตัวมันขายดีขายไม่ดีเป็นยังไงบ้างงบการเงินเป็นอย่างไรพวกนี้มันต้องไปอ่าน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 เจาะไปเรื่อยๆบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องอ่านอะไรบ้างเนี่ยอย่างเช่นแต่ก่อนเราอ่านอ่าสมมติอ่านหุ้น เกี่ยวกับฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยเอออ่านหุ้นฟิลิปปินส์อ่านไปอ่านมาต้องไปอ่านเกี่ยวกับเอ่อ incident rate ในการเกิดพายุเข้าของฟิลิปปินส์เพราะว่าเราอยากไปศึกษาเราอยากไปซื้อหุ้นสร้างบ้านอย่างเงี้ยแต่เราแบบคนจะสร้างบ้านได้บ้านต้องพังก่อนถูกไหมหลักๆเนาะแล้วก็ต้องไปอ่านว่าเฮ้ยแล้วเขามี ในประเทศแถบอาเซียนเนี่ยแต่ละประเทศเขาเจอมรสุมเจอเขาเรียกว่าอะไรนะภัยพิบัติทางธรรมชาติถี่แค่ไหนซึ่งแน่นอนว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันต้องคิดต่อยอดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆซึ่งมันไม่มีหนังสือเล่มไหนรวมให้เราหมดนะครับสิ่งสำคัญคือการอ่านต่อยอดอ่านต่อยอดไปคุ้นเคยกับการอ่านเนื้อหาในอินเทอร์เน็ตวิเคราะห์มันเยอะๆนะครับเราก็จะอยู่กับมันโดยเฉพาะคนที่อ่านหุ้นต่างประเทศอย่าง อีคอมเมิร์ซอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เอ ไอ รถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีแสงอาทิตย์โอ้โหต่างๆที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยบางทีทุกอย่างข่าวเล็กๆน้อยๆไม่มีผลกระทบไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยสรุปอีกครั้งว่าไม่จำเป็นต้องไปฝืนอ่านหนังสือให้มันเยอะยิ่งถ้าเราไม่ใช่ไม่เราไม่ใช่คนที่โอ้โหสมาธินิ่งดีเยี่ยมอ่านหนังสือได้วันละเป็น สี่ห้า ชั่วโมงเงี้ยบางทีเราอ่านเนื้อหนังสือเล่มดีๆดังๆสักสิบเล่มนะผมตีไว้ว่าสิบเล่มแล้วก็ที่เหลือไปอ่านใช้ลงทุนเลยครับคือไม่ต้องโฟกัสว่านี่คือการอ่านหนังสือกี่เล่มไม่ต้องไปบีบบังคับตัวเองนะว่ารุ่นพี่คนหนึ่งผมชอบพูดมากเลยว่านักลงทุนชอบบีบบังคับตัวเองว่าปีนึงต้องอ่านหนังสือกี่เล่มซึ่งมันไร้สาระเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยากได้จำนวนหนังสือแต่เราอยากได้ความรู้ในหนังสือถ้าเราอ่านหนังสือไปแล้วมันไม่ดีอ่ะเราจะฝืนอ่านมันทำไมถูกไหมหรือว่าถ้าหนังสือถ้าความรู้บางอย่างมันดีมากแต่มันไม่ได้อยู่ในเล่มแล้วเราจะไปอ่านแบบเล่มทำไมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเนื้อหาความรู้ที่ได้มากกว่าโดยพยายามต่อยอดไปจากสิ่งที่มีสิ่งที่สนใจนะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็คุ้นเคยกับการอ่านบทวิเคราะห์เยอะๆนะครับพยายามเข้าไปอ่านบทวิเคราะห์ทุกวันโดยเฉพาะบทวิเคราะห์ที่บางทีไม่ได้เป็นหุ้นโดยตรงอ่ะเป็นพวกบทวิเคราะห์สภาพอุตสาหกรรมบทวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจมันอาจจะให้ไอเดียการลงทุนใหม่ๆเพราะว่าสมมติเราบอกว่าเราชอบ ซี พี โอ งั้นเราอ่านบทวิเคราะห์ ซี พี โอ ทุกวันเราก็ได้จัดเราจะได้ข้อมูลแต่หุ้นเดิมๆหุ้นเดิมๆทุกวันถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราไปอ่านบทวิเคราะห์อุตสาหกรรมบ้างอ่านอย่างเพื่อนผมปีนี้บางคนเนี่ยก็ลงทุนแค่หุ้นเดินเรืออย่างเดียวก็รวยแล้วเพราะว่าหุ้นเอ่อค่าระวางเรือมาทำนิวไฮอย่างเงี้ยเขาก็โอ้โหกินแค่แค่อยู่ในหุ้นกลุ่มเดียวก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้วก็รวยเละเทะไปแล้วอะไรเงี้ยคือก็กลายเป็นว่าบางทีถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้ขยายแวดวงความรู้ของตัวเองอ่ะเราก็จะอยู่แต่หุ้นเดิมๆกลุ่มเดิมๆนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้จำเป็นนะที่เราจะต้องไปเปลี่ยนความถนัดของเราเพียงแต่ศึกษามันเพิ่มก็ไม่ได้เสียหายมีความรู้เยอะๆไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็ฝากไว้ว่าอยากจะให้ลอง เพิ่ม น้ำหนักในการอ่านศึกษาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนลึกๆจริงๆมากกว่าที่จะไปโฟกัสการอ่านหนังสือเล่มที่บางทีก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับรวมไปถึงหลายคนที่ถามว่าต้องจำเป็นต้องอ่านหนังสือเก่งไหมพี่นะครับชอบอ่านหนังสือไหมพี่ถึงเป็นนักลงทุนได้ก็ความจริงไม่ต้องอ่านเป็นเล่มก็ได้นะครับพยายามศึกษาหาความรู้ข้อมูลการลงทุนแบบที่มันใช้งานได้เลยมากกว่าแต่อย่างที่บอกก็คือว่าอย่างน้อยตอนแรกเริ่มก็ต้องอ่านก่อนนะเล่มสำคัญสำคัญที่มันปูพื้นฐานความรู้เนี่ยถ้าไม่มีความรู้อะไรเลยไปอ่านความรู้หุ้นเลยก็ไม่รู้จะไปใช้ยังไงต่ออยู่ดีนะครับดังนั้นก็พยายามหาส่วนพอดีที่มันลงตัวเหมาะสมที่ผมจัด PODCAST เนี้ยเพื่อจะบอกว่า หลายๆคนไม่อ่านหนังสือเลยช่วงนี้อ่านแต่หุ้นรายตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ผิด <laughs> ไม่ได้เป็นการย่อหย่อนต่อวินัยนั่นก็คือการทำงานเป็นนักลงทุนแบบหนึ่งดังนั้นก็ไม่ต้องพยายามฝืนตัวเองกลับมาอ่านหนังสือเล่มที่บางทีก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์โดยตรงกับการลงทุนของคุณก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากสื่อสารวันนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST